รายงานข่าวเพิ่มเติมระบุว่าตอนที่เกิดเหตุดวลปืนนั้น นอกจากจะมีนายแคล้วและตีดำเนินแล้ว ยังมีอีกหนึ่งคนนั่งอยู่ในรถด้วย นั่นก็คือนายราเชน ซึ่งถือเป็นมือปืนพระกาฬคนหนึ่ง โดยตอนเกิดเหตุนั้นยังมีการยิงปืนต่อสู้กัน แต่หลังเกิดเหตุกลับหายตัวไป แม้ที่ผ่านมาจะพยายามตามหา ตรวจสอบที่โรงพยาบาลต่างๆ เพราะคาดว่าได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ยังไม่พบตัว ลูกน้องของแคล้วคนหนึ่ง ให้ข้อมูลถึงปมสังหารครั้งนี้ว่าหากเป็นศัตรูเก่านั้นตัดทิ้งไปได้เลย เพราะเคลียร์กันไปหมดแล้ว บางคนล้มหายตายจากกันไปแล้ว เรื่องนี้อาจเป็นการสอดแทรกของคนกลุ่มหนึ่ง ที่ยังมีปัญหาคาราคาซังกับเฮียเหลา เท่าที่ปรึกษาหารือกัน ทราบว่าเฮียเหลาเคลียร์ปัญหาไม่ลงตัวอยู่เรื่องหนึ่ง เมื่อปลายปี 2533 ก่อนถูกจับในข้อหาซ่องโจร มีลูกชายนักการเมืองคนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงกว้างขวางในพื้นที่ภาคใต้ เข้ามาเล่นการพนันในบ่อนเจ๊นวล ซึ่งอยู่ในการดูแลของเฮียเหลา แล้วเบี้ยวพนัน ถูกจ๊อด ฮาวดี้ ลูกน้องระดับคนสำคัญคนหนึ่ง กับลูกน้องชั้นปลายแถวลุมซ้อม จนลูกชายนักการเมืองตาบอดและแขนหัก มีอาการทางสมอง ไม่สามารถใช้ชีวิตเยี่ยงคนปกติ สร้างความไม่พอใจให้กับพ่อเป็นอย่างมาก ในเมื่อเรื่องเกิดขึ้น ลูกพี่อย่างเฮียเหลา ก็เลยติดร่างแหถูกเพ่งเล็ง และโดนคำสั่งลับให้จับกุมในข้อหาซ่องโจร